ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็ฝากนะครับให้ทุกคนนะครับกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับแล้วตอนนี้ผมก็มีระบบสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีแจ้งข่าวสารทาง Discord อีกด้วยแล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ใน Discord นะผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ขอให้รับชมคลิปให้สนุกครับ บทที่ 7 เป็นการโจมตีครั้งแรกของซากายานางิใน turn ที่ 11 นะครับก็คือมันจะย้อนไป turn ที่ 11 เปลี่ยนจากโจมตีโฮริฮิตะมาเป็นโจมตีริวเอ็นแทน อย่างไรก็ตามซากายานางินะครับมีข้อมูลที่ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับการสอบในครั้งนี้อยู่นั่นคือข้อมูลที่ฮาชิโมโตะแนะนำเธอมา และนั่นเป็นเรื่องที่ติดอยู่ในใจของซากายานางินะครับ นั่นคือการกำจัดฮิโยริซากายานางินะครับไม่ค่อยสนใจฮาชิโมโตะสักเท่าไหร่แต่พอเธอได้ยินว่าอายาโนะโคจินะครับปฏิบัติต่อชินะไม่เหมือนกับนักเรียนทั่วไปทำเอาซากายานางิก็สงสัยนะครับว่าถ้าชินะถูกไล่ออกอายาโนะโคจิจะแสดงสีหน้ายังไงกัน ในช่วงครึ่งแรกอิจิโนเซะกำจัดไปได้ถึง4คนก็จะมีอิชิซากิ อิโซยามะ ยาโนะและโมโรฟุจิ นั่นเป็นเพราะว่าอิจิโนเซะนะครับตั้งใจจะปกป้องชั้นเรียนของเธอเท่านั้นเธอเลยไม่ปราณีกับคนชั้นอื่น ใน turn ที่ 11 นักเรียนที่สกายานางิโจมตีทั้ง 5 คนครับก็ได้รับการป้องกันจากริวเอ็นในขณะที่คนอื่นนะครับคิดว่าริวเอ็นแค่โชคดีแล้วตั้งแต่นั้นนะครับสกายานางินะครับก็ได้ยกเลิกนะครับความคิดที่จะโจมตีฮิโยริออกไปและเลือกทุกอย่างนะแบบสุ่มนะครับทั้งหมวดหมู่นะครับแล้วก็คนนะครับซึ่งผลในครั้งที่ 12 ก็เหมือนครั้งที่ 11 นะครับริวเอ็นสามารถปกป้องได้หมดหลังจากผ่านไป 2 รอบสิ่งเดียวที่สกายานางิคิดได้ก็คือต้องมีคนทรยศอยู่ในห้องของเธอแน่ๆเพราะไม่งั้นนะครับก็คงไม่มีใครอธิบายได้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะเธอนะครับก็สุ่มหมดแล้วนะครับทั้งหมวดหมู่แล้วก็ชื่อแต่อีกฝั่งก็ยังป้องกันได้ถึง 5 คน และเธอพยายามสังเกตคนในห้องอย่างเงียบๆนะครับใน turn ที่ 13 ซึ่งห้องนะครับก็เงียบเป็นปกติผ่านไป 1 นาทีนะครับสกายานางินะครับก็ยังคงเงียบและสังเกตต่อไป หลังจากเงียบจนถึงนาทีสุดท้ายนะที่กำหนดไว้สกายานางินะครับก็ได้ส่ง 5 ชื่อให้อาจารย์ชาบาชิระแต่ผลลัพธ์ก็เป็นเหมือนเดิมริวเอ็นยังคงปกป้องได้ถึง 5 คน ทำให้ตอนนี้สกายานางิที่ยิ้มในตอนแรกรอยยิ้มของเธอค่อยๆหายไป และสกายานางินะครับก็ได้คิดถึงความเป็นไปได้อย่างแรกก็คือการส่งข้อความผ่านทางโทรศัพท์เพราะในการสอบครั้งนี้ครับอนุญาตให้ใช้โทรศัพท์หาข้อมูลรอได้ อีกอย่างคือการส่งสัญญาณผ่านทางโทรศัพท์และนี่เป็นวิธีที่คนส่งข้อมูลครับไม่จำเป็นต้องจับโทรศัพท์เลยเธอนะครับสามารถขอครูให้ส่งข้อมูลทางกระดาษแทนได้แต่ถ้าไม่ได้นะครับเธอจะกระซิบบอกแทน แต่อย่างไรก็ตามมันก็ยังมีจอมอนิเตอร์นะครับที่เอาไว้ดูการสอบอยู่มันก็จะแสดงโชว์อยู่ตลอดนะครับซึ่งนั่นนะครับก็จะแสดงชื่อและผู้ถูกโจมตีด้วยถ้าหากการส่งข้อมูลนะครับเป็นแบบกล้องโทรศัพท์การป้องกันทางเสียงนะครับก็อาจจะใช้ไม่ได้ผลเธอนะครับต้องการให้ทุกคนเลิกใช้โทรศัพท์และแท็บเล็ตและทั้งห้องก็เงียบมากๆนะครับแต่ความเงียบก็ถูกทำลายลงคนที่พูดนะครับไม่ใช่สกายานางิแต่เป็นโมริชิตะที่ได้บอกว่าข้อมูลมีการรั่วไหลตรงนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะเหมือนฮาชิโมโตะและคิโตะก็จะเห็นด้วยกับการเก็บโทรศัพท์ แต่เหมือนซากายานางิก็จะบอกว่าให้ใช้โทรศัพท์นะหาข้อมูลต่อไปเลย และเหมือนฮาชิโมโตะก็จะพูดว่าเธอโอเคกับเรื่องนี้ไหมเจ้าหญิง ฉันมั่นใจมาก หลังจากเหตุการณ์ป้องกันของริวเอ็นถึง3ครั้งติด ฉันคิดว่าข้อมูลต้องรั่วไหล เราต้องรีบดำเนินการ ในขณะที่ฮาชิโมโตะกำลังพูด ตัวของซากายานางิก็ได้บอกว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงแผนใดๆทั้งนั้น มาสอบต่อกันเถอะ ซึ่งถ้าได้รับคำสั่งจากหัวหน้านะครับหรือว่าซากายานางินักเรียนคนไหนนะครับก็ไม่สามารถที่จะพลิกคำตัดสินดังกล่าวได้ แม้ทุกคนจะเชื่อฟัง แต่พวกเขานะก็ยังคิดว่าทำไมซากายานางิถึงตัดสินใจแบบนี้ล่ะ ถ้าการรั่วไหลของข้อมูลยังไม่หยุดจะเกิดอะไรขึ้น และนี่คือความเห็นนะครับของห้องเรียนของซากายานางิและถ้าซากายานางิเป็นคนทรยศเองล่ะ เธออาจจะไม่ทิ้งหลักฐานไว้ใกล้ตัว แต่อาจจะโยนความผิดให้คนอื่น ให้ทะเลาะกันเองภายในห้อง ซึ่งตรงนี้ผมน่าจะแปลผิดนะครับไอ้ที่ซากายานางิอาจจะเป็นคนทรยศเองก็ช่างมันนะครับ ห้องของซากายานางินะครับก็พยายามที่จะปกป้องการโจมตีของโฮริคิตะให้ได้มากที่สุด และมุ่งเป้าหมายไปที่อันดับ 3 แต่ผลลัพธ์ก็ไม่ได้ดีตามที่พวกเธอคาดหวังไว้นะครับ เทอมที่ 10 จบลงนะครับในขณะที่พวกเขานะครับกำลังตามหลังอยู่ และพวกเขาก็ได้เสียตำแหน่งอันดับ 3 ไป ดูเหมือนว่าครั้งนี้ฉันจะแพ้แล้ว ซากายานางิก็ได้พูดนะครับ พวกเขาแข่งขันนะครับกันระหว่าง 4 คลาสและต้องอับอายเพราะได้อันดับสุดท้ายซากายานางิก็ได้ถอนหายใจและคิดว่าควรจะเลือกใครออกจากโรงเรียนนี้ดี คนที่ตกรอบนะก็จะมีคามุโระยามามุระซุกิโอะโทบะและมาชิดะที่ถูกคัดออกนะครับ โดยปกติซากายานางินะครับคิดว่า ควรจะตัดสินใจจากผลงานนะครับ เพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่ควรทำมากที่สุดนะครับ แต่ซากายานางิก็จะเลือกที่ไม่ทำแบบนั้น เหตุผลง่ายๆก็คือทั้ง 5 คนนะครับอยู่ในระดับเดียวกัน หนึ่งในนักเรียนที่ถูกคัดออกก็บอกว่าแล้วเราจะตัดสินยังไงล่ะ ซึ่งซากายานางิก็ได้บอกนะครับว่าพวกเราจะจับฉลากกัน ทุกคนในห้องก็ได้อึ้งนะครับ แต่ซากายานางิก็ได้บอกว่าไม่พอใจงั้นเหรอ น่าเสียดายที่จะไล่ใครออกผลก็ไม่ต่างกันมาก นักเรียนที่ถูกคัดออกนะก็พยายามระบายความเครียดออกมา แต่ต้องหลีกเลี่ยงนะครับไม่ให้ซากายานางิไม่พอใจ และเหมือนจะอะไรสักอย่างนะครับโมริชิตะก็ได้เตรียมนะครับเหมือนเกมกระดาษหรืออะไรสักอย่างนี่แหละแบบว่าถ้าเปิดมาแล้วเป็นกระดาษก็จะรอด ถ้ามีสีก็จะถูกไล่ออก ไม่ว่าใครจะเลือกอันไหนก็ไม่ต่างกันนะครับยกเว้นคนสุดท้าย ระหว่างความกังวลภายในห้องนะครับมาชิดะก็ได้เดินออกไปจับฉลากคนแรกนะครับและได้กระดาษเปล่า เธอก็ได้ดีใจแบบว่าสุดเสียงเลยนะครับพอเห็นคนนำนะครับซูคิโอะและโทบะก็ได้ตามไป แล้วพวกเขานะครับก็ได้กระดาษไม่มีสีนะครับ แล้วตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่2คน คือคามุโระและยามามุระ เธอน่ะออกไปก่อนได้เลย คามุโระพยายามบอกยามามุระนะครับ แต่เหมือนตอนนี้ยามามุระก็กำลังกังวลอย่างมากนะครับ เพราะเธอมีโอกาสโดนไล่ออกถึง1ใน2เลยนะครับ และเธอก็ยังไม่ได้เตรียมใจเลย คามุโระเลยตัดสินใจว่าจะไปหยิบก่อน ในขณะที่คามุโระพยายามล้วงมือจับซากายานิก็ได้จับมือเธอไว้แล้วบอกว่า ฉันบอกแล้วไงว่าใครที่ไม่จับจะต้องถูกไล่ออก และนั่นหมายถึงยามามุระ คามุโระเองก็พยายามห้ามนะครับแล้วบอกว่าเธอทั้งคู่นะครับจะจับพร้อมกัน คามุโระได้ทิ้งโอกาสที่ตัวเองนะครับจะรอดไป และได้คว้าแขนของยามามุระนะครับ แล้วก็ได้ลากตัวเธอไป ในขณะที่ทั้งคู่กำลังจับนะครับ คนที่ถือกระดาษสีอยู่ก็คือคามุโระ ตอนนี้ทั้งห้องก็ได้เงียบสงัดนะครับ คามุโระก็ได้ตบไหล่ยามามุระเบาๆนะครับ และแสดงความยินดีกับยามามุระด้วยที่รอด ชั้น A นะครับถูกปกคลุมไปด้วยความเงียบ แตกต่างจากที่โทสึกะนะครับถูกไล่ออกก่อนหน้านี้ คลาส A นะครับกำลังเจอกับความพ่ายแพ้ของจริงเป็นครั้งแรก สิ่งที่น่าแปลกใจคือคามุโระยังคงเงียบอยู่นะครับ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะหงุดหงิดเล็กน้อย เธอนะครับกลับไปที่หน้าของเธอ ซากายานางิที่ได้ดูอยู่นะครับ ก็ได้หันหน้าไปบอกอาจารย์ชบาชิระให้ดำเนินการต่อได้แล้ว อันนี้ผมก็สรุปคะแนนทุกห้องนะครับจากการสอบในครั้งนี้ อันดับ1ริวเอ็น69 คะแนน อันดับ2อิจิโนเซะ62 คะแนน อันดับ3โฮริคิตะ59 คะแนน และอันดับสุดท้ายซากายานางิ53 คะแนน ริวเอ็นนะสามารถปกป้องได้ถึง 5 คนนะครับตลอด 10 รอบหลัง ทำให้ริวเอ็นพลิกสถานการณ์มาได้ และผู้ชนะนะครับได้รับคะแนนเพิ่ม 100 คะแนนชั้นเรียนที่ 2 และที่ 3 โดนลบ 50 คะแนน และซากายานางินะครับเสีย 100 คะแนนห้อง อาจารย์ชาบาชิระได้บอกให้ทุกคนนะครับกลับบ้านได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้นะครับการสอบนะครับได้สิ้นสุดลงแล้ว และการไล่ออกของห้อง A หรือรายงานเพิ่มเติมจะถูกบอกในสัปดาห์ถัดไป ท่ามกลางความตื่นตระหนกนะครับ ก็ได้มีคนนะครับรีบวิ่งออกมานะครับ ระหว่างทางเดิน ขอโทษนะเค ซึ่งเคก็ตกใจนะครับ เมื่อคนตรงหน้าเธอคืออิจิโนเซะที่เสนอชื่อเคนะครับถึง10 ครั้งติดต่อกัน เคนะครับก็ทำอะไรไม่ถูกนะครับพอเห็นสถานการณ์แบบนี้ ตัวโฮริคิตะก็ได้รีบลุกมานะครับ แล้วบอกให้เคนะใจเย็นก่อน การที่เธอนะครับถูกเสนอชื่อแบบนี้นะครับ เป็นฝีมือของอิจิโนเซะนะครับที่พยายามช่วยห้องพวกเรา ซึ่งตรงนี้ผมจะสรุปตามที่ผมเข้าใจนะครับก็คืออิจิโนเซะนะครับพยายามติดต่อโฮริคิตะ แต่มันอาจจะไม่เนียนนะครับ เธอเลยพยายามเสนอชื่อเคซ้ำๆเป็นสัญญาณให้โฮริคิตะรู้ จนโฮริคิตะสงสัยและติดต่อมาเอง และที่ทำแบบนี้ก็เพื่อให้ทั้ง3ห้องนะครับเอาชนะคลาส A ได้ ซึ่งเคก็สงสัยนะว่าทำไมต้องเป็นเธอ ซึ่งที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าเคนะครับค่อนข้างมีบทบาทสำคัญ และคิดว่าโฮริคิตะก็คงจะปกป้องเคอยู่แล้วอิจิโนเซะเลยเลือกแบบนี้ และอิจิโนเซะคิดว่าเคนะครับอาจกำลังกังวลอยู่ก็ได้ เธอเลยรีบมาหา และอิจิโนเซะก็ได้ขอโทษเคอีกครั้ง แล้วพวกเขาก็ได้คุยกันนะครับ และจบที่อายาโนะโคจิที่จะไปดูห้องของริวเอ็น และสิ่งที่อายาโนะโคจิเห็นก็คือฮิโยรินะครับ และคนในห้องของริวเอ็นที่กำลังดูมีความสุขมากเลยนะครับ ซึ่งผมจะแยกนะครับเป็น 7.1 กับ 7.2 นะครับ เพราะว่าผมตัดไว้แค่นี้ก่อนนะ เพราะจริงๆอยากทำมากกว่านี้แต่ว่ารอผมสอบเสร็จก่อนนะครับ น่าจะได้แบบว่าทำยาวแบบจริงๆจังๆละ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไปสอบต่อเข้าแล้วนะครับ ก็คือไอ้สัปดาห์ที่ผ่านๆมาก็คือทำเรื่องนะครับ แต่ตอนนี้ว่าผมนะครับต้องไปสอบแล้วนะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอันที่ผมค่อนข้างงงไอ้ตรง จับฉลากนิดนึงอ่ะ คือ ในนิยายมันเขียนที่ผมแปลได้มันคือการวาดอะวาดแล้วมีสีไหมอะ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่ามันหมายถึงอะไรผมเลยเปลี่ยนเป็นการจับฉลากเอาเองแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็มีแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับทุกคน